สวัสดีครับ เห็นข่าวพระช่วงนี้แล้วก็ให้เศร้าใจ นะครับ แต่จริงๆศาสนาเนี่ยไม่ได้เสื่อมหรอก แต่ว่า คนที่อยู่ในศาสนาต่างหากล่ะ ที่พาศาสนาเสื่อม วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่อง สั้นๆนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระสูตรที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงเคยตรัสไว้ นะครับ เป็นพระสูตรหนึ่งเกี่ยวกับกรรมของ พระ ที่ ตั้งใจผิดศีลทุศีลนะครับ พระสูตรเนี้ย บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมณะ ปฏิญาณว่าเป็นสมณะ แต่มีความกำหนัดนะครับ ยังละความกำหนัดไม่ได้ เขาจะอยู่ในกองไฟที่ลุกโชน นะครับ ตลอดเวลา จะโดนเชือกนะครับ มัดและรัดกระดูกเนี่ย จนถึงบาด คือเอาคนเนี่ย นายนิรบาลเนี่ยจะเอาเชือกเนี่ยรัด จนมันบาดเข้าไปถึงผิว ถึงกระดูก ถึงเส้นเอ็น นะครับ ให้มันบาดเนื้อ ตัดเส้นเอ็น นะครับ และจนถึงกระดูก แล้วก็จะคาไว้อย่างนั้น ความเจ็บนั้นมันแสนทรมานมากมายมหาศาล นะครับ ตายไปเนี่ยเข้าถึงอย่างเดียวคือทุคติวินิบาตนรกไม่มีที่อื่น ฉะนั้น ก็สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมใครกรรมมัน ขอบคุณครับ